สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel M Ford ค่ะ ช่องที่มีแต่รถ Ford แต่งในสไตล์ของออฟโรดให้พี่ๆได้ดูกันทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นรถที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้นะ เป็น สี่ ประตูค่ะ มาในรุ่นของ XLS ที่กำลังสุดฮอตยอดฮิตอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวของเขา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เนี่ย สองพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ามาให้แบบจุกๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เองทั้งหมดด้วยนะคะ ว่าอยากได้ชุดแต่งในสไตล์ไหนมาแดนพามาดูค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะในรุ่นของ XLS ที่กำลังสุดฮอตยอดฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ราคาสามารถจับต้องได้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแต่งชุดแต่งมาในสไตล์แบบนี้ สวยมากหล่อมากแล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะ ในชุดสีของสีขาว เสริมฝากระโปรง ลูกค้าจะเอาไปใส่ตัวสกู๊ปฝากระโปรงก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปใส่ทรงเรียบทรงสูงได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราเสริมคันนี้ให้นะคะ โดยใส่คำว่า Arctic Ranger ที่เป็นสีดำตัดกับตัวบอดี้รถอย่างลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ที่ up level ของตัว กันชนด้านหน้าได้อย่างดีเลยนะคะ นั่นก็คือตัว กันชนหน้าที่เป็นของ Victor ค่ะ แบบนี้ลิขสิทธิ์ของเขามา โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่มีใครเอาไปลอกเลียนแบบได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ mini light ที่เป็นแสงสีส้มแบบนี้สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกันค่ะว่าอยากได้สีส้มหรือว่าจะเป็นสีเหลืองในสไตล์แบบนี้นะ ด้านหน้าของเขานะคะว้าตำแหน่งของ ตัวกล้องไว้ให้ถ้ารถคันไหนมีกล้องเขาก็จะว้าตำแหน่งไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวดีไซน์ที่เป็นสไตล์ของ Victor แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวไฟบล็อกนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตัวกระจังหน้าดูโดดเด่น แล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ โดยใส่ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสองบล็อก แล้วก็มีไฟ สีขาวนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณรอบๆตรงนี้เป็นชุดเดียวกับตัวกระจังหน้าของ Victor เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวชายกันชนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ออกแบบมาเพื่อรับกับตัวบอดี้ของเขาได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ใส่เป็นตัวสเกิร์ตของ Victor ค่ะ ที่เว้าตำแหน่งของไฟหน้า ที่เป็นไฟตัดหมอกทรงตัว C แบบนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ไม่มีการถอดบล็อกเดิมออกนะ เป็นการสวมเข้าไปในตัวบอดี้เดิมนะคะ บอกก่อนว่าตรงนี้ไม่มีการถอดบล็อกเดิมใดๆออกทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมาส่งในสไตล์ของหล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะทำเป็นสีสามสีให้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีออก นี้แล้วก็โลโก้ของเขาจะอยู่บริเวณของชายด้านหน้า เช่นกันนะคะคำว่าวิก หน้าอะไรนี้เราใส่มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวโซนของด้านข้างค่ะ โซนของด้านข้างเนี่ยนะคะ แอมบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว ด้านข้างเนี่ย ตัวแม็กตัวยางนะคะ สามารถเลือกได้ว่าอยากได้ยาง ไซส์ไหน สิบหก สิบแปด ยี่สิบ เลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ แม็กลายไหนยางยี่ห้ออะไรอันนี้สามารถเลือกได้ อันนี้เราใส่เป็นขอบ ยี่สิบ ให้นะคะ แล้วก็ใส่ชุดยก เข้าใบนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังยก สอง นิ้วนะคะ ยกได้ถึง สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว อันนี้ยกได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะเปลี่ยนชุดด้านล่างที่เป็นปีกนก เปลี่ยนโช้คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอมรับทำให้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเนี้ยมันจะเป็นเซตเดียวกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าของ Victor เห็นไหมคะ มันจะขึ้นรูปมาแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีซีลตัวที่เป็นพลาสติกให้นะคะ กัน เวลารถเรากระแทกอะค่ะ มันก็จะกันไม่ให้ตัว body เนี้ยขูดกับตัวสีรถได้นะคะอ่ะฝากเอาไปด้วย ทีนี้ในโซนของด้านข้างนะคะ โดดเด่นไม่แพ้กันเลย ชุดสีขาวนะคะ ออกแบบมาเพื่อ รับเข้ากับตัวกาบข้างของ Victor เลยนะคะ จากประตูหน้าถึงประตูหลังเห็นไหมเนี่ยค่ะ มันก็จะหนาประมาณอ่าหนึ่งคืบนะคะ เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวประตูด้านข้างอ่ะดูโดดเด่นเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวครอบตัวฟิล์มกันสาดราวหลังคาอะไรเงี้ยลูกค้าสามารถเลือกใส่ได้ทั้งหมดเลยด้วยนะคะ บันไดข้างเขาก็จะเป็นในสไตล์แบบทั้งหมดเลยด้วย นะคะอ่ะทีนี้ในโซนของด้านท้าย ในโซนของด้านท้ายเราก็ สร้างความโดดเด่นให้กับตัวรถไม่แพ้กัน เราสามารถใส่ตัว sport bar ที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะ ว่าอยากได้ทรงไหนสไตล์ไหน อยากใส่ Hamer อยากใส่ชุดแต่งต่างๆนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าโทรมาหาแอมก็ได้นะคะ ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวแอมก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะแต่ง เดี๋ยวแอมจะส่งรูปรถต่างๆ ให้ดูนะคะ ว่าชุดแต่งของ Hamer เป็นแบบไหน มีกี่แบบกี่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรเข้ามาคุยกันได้เลยอ่ะทีนี้ด้านหลังค่ะ อ่าด้านท้ายนะคะ อันนี้เราใส่ตัวตัวอ่าเขาเรียกว่ากันชนท้ายนะคะ มันจะเข้าเซตกับตัว body ของตัว หน่อย adventure หน่อยนะคะ ลูกค้าก็โทรเข้ามาแอมก็ได้นะคะเดี๋ยวจะส่งรูปให้หลายๆรูปนี้ ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ครอบด้วยอ่ามันจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นของ XLS เนาะอ่ะอันนี้ตัว อาร์ ดี ก็สร้างความโดดเด่นให้กับตัวท้ายรถได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดไฟเบรกดวงที่สามอ่ะใส่มาให้ ได้ในสไตล์ไหนก็โทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะอ่ะภายในนิดนึงค่ะ ให้ดูภายในก่อนนะ ภายในของเขาด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัว body ห้องผู้โดยสารเนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้ตัดด้วยความดำของตัว body รถด้วยเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้ด้านหน้า เบาะผู้ตัวโรงงานของเขาเนี่ยนะคะมาเป็นแบบเบาะผ้าธรรมดาอันนี้แอม up ใหม่ให้หมดเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะทำเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บได้สีแดงแบบนี้ เนาะ กันฝุ่นกันอะไรได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็เบาะผู้ขับขี่อะค่ะปรับได้ถึงหกทิศทางเลยผู้โดยสารด้านข้างก็ปรับได้สี่ทิศทางด้วยเช่นกันนะคะทีนี้คอนโซลกลางนะคะเดี๋ยวดูคอนโซลกลางแป๊บหนึ่ง สำหรับตัวคอนโซลกลางอ่ะมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ นะคะมันก็จะเป็นเป็นออกโทนดำแล้วก็เล่น step ของอ่าคอนโซลตรงนี้ค่ะ เป็นออกสีเทาๆนิดนึงนะคะแล้วก็หน้าจอกลางของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะคะมีระบบ Ford Pass เข้ามาช่วยด้วยในระบบนี้นะคะสามารถเช็คตำแหน่งรถได้สามารถเช็คที่ตั้งของโชว์รูมได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มี ระบบที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ เช็คหาตำแหน่งรถยนต์ของเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็มีแท่นเสียบสาย ยู เอส บี Type A Type C นะคะรองรับ ได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้ง Android แล้วก็ Apple แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ค่ะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed สามารถปรับบวกลบที่ turn เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยเช่นกัน นะคะตัวนี้เป็นตัวปรับบวกลบกรณีที่เราขึ้นเขาในทางชันแบบนี้นะคะเราสามารถทำเป็นเกียร์ manual ได้นะสะดวกสบายด้วยเนาะแล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แบบ multifunction นะคะเปิดเสียงปิดเสียง แล้วปุ่มด้านขวาตรงนี้ นะคะเป็นปุ่มที่คอยควบคุมตัวหน้าจอสีที่เป็นดิจิตอลขนาดแปดนิ้วตรงนี้นะคะบอกสถานะ แบตเตอรี่เครื่องยนต์อุณหภูมิรถระระบบเกียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สามารถบอกได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction นะคะเวลาเราขับรถไประยะไกลๆเนี่ยมันก็จะลดความเมื่อยล้าให้กับร่างกายเราได้ด้วยนะคะเพราะว่าขับง่ายน้ำหนักเบาแล้วก็มันก็จะหนักหน่วงขึ้นตามความเร็วรถของเรานะคะกุญแจ กุญแจให้เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะคะตัวไฟ เปิดตรงบริเวณนี้นะคะไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ปรับ dimming หน้าจอภายในคร่าวๆประมาณนี้นะคะในรุ่นของ XLS ถ้าไปดูในคลิป ที่แอมลงได้นะคะภายในของ XLS แบบละเอียดอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะมาในสไตล์ไหนอะฝากกันไปด้วยนะคะรถคันนี้ค่ะอีกหนึ่งคันที่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็กำลังขายดีมากๆอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นแต่งแนวออฟโรดแล้วก็ดีไซน์ล้ำๆแบบนี้มาในชุดแต่งของ Victor รอบคันนั่นเองนะคะฝากเอาไว้ด้วยอยากได้ชุดแต่งประมาณนี้นะคะโทรมาหาน้องได้เลยศูนย์ หก สี่ค่ะสอง เก้ หกสี่เก้าหกสี่ นะคะ โทรมาติดต่อแอมได้นะ เดี๋ยววันนี้ฝากกันไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะเดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ดูอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็รถสวยๆอย่างแน่นอนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางนี้ให้แอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้พี่ๆได้เยี่ยมชมกันนะ สวัสดีค่ะ